มีผู้บุกรุกสายลับทีมแดงอยู่ในฐาน
มีสายลับทีมแดงอยู่ในฐานงั้นนะ ไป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 
คุ้มกันกระเป๋าเอกสาร
ต้องปกป้องกระเป๋าเอกสาร
เฮ้ยมาช่วยทางนี้หน่อย
ไปไปไอเด็กโง่มันต้องใส่รหัส 1 1 1 1
เอ้ย เฮ้ย เร็วหน่อยเร็วหน่อย
กูมาแล้
ตัวเหี้ย
วอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ยก็ยังอยู่นี่
โอ้ยังอยู่
<coughs> ท่านสุภาพบุรุษ กระเป๋าเอกสารยังปลอดภัยดีไหม
ใช่ปลอดภัยเรียบร้อย
ปลอดภัยทุกอย่างโอเค งั้นบอกฉันหน่อยระหว่างทางมานี้ได้มีใครได้ฆ่าสายลับทีมแดงมาแล้วบ้าง
ไม่เห็น
ไม่เหรอ งั้นเราก็มีปัญหาใหญ่เลย อู้หูปัญหาใหญ่เลยฉันก็เคยฆ่าไอ้พวกสายลับมันก็แค่พวกกระจอกที่ชอบเล่นข้างหลังเหมือนนายไงอุ๊ปส์ไม่ได้ว่านะ ถ้านายฆ่ามันได้จริงล่ะก็ฉันมั่นใจเลยว่ามันจะไม่เหมือนกับฉันแน่ และไม่เลย ไม่เหมือนกับไอ้คนที่มันแอบเข้ามาในตึกนี้หรอกรู้ได้ไงนายเป็นแฟนคลับเขาเหรอ ไม่ นั่นมันแม่นายต่างหาก อะไรเนี่ยเอ้ย ฮะเป็นไงล่ะ และแถมคราวนี้มันจะตามมาเรา ฉะนั้นฟังไอ้หนู ไม่งั้นรูปโป๊ของแม่แกอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่เจอมาในวันนี้
นี่ดูนี่โอ้
ของดี
เอามานี่เลย
เฮ้ย สายลับคนนี้มันสามารถฝ่าแนวป้องกันของเรามาได้ เออเส้นที่พังแล้ว และดูสิ่งที่มันทำกับเพื่อนของเราสิ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
และที่แย่ที่สุดเขาสามารถปลอมเป็นใครก็ได้เฮ้ย ชิบหายแล้ว เขาอาจจะมาอยู่ในห้องนี้แล้วก็ได้เขาอาจจะเป็นนายหรืออาจจะเป็นฉันหรืออาจจะเป็น ว้าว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 ตกใจอะไรก็เห็นเห็นอยู่ มันเป็นสายลับทีมแดง เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนสีในอีกไม่กี่วิ ไม่กี่วิ เห็นไหมแดงแล้วอ้าวเดี๋ยวนั่นมันเลือดเดียว งั้นเราก็ยังคงมีปัญหาอยู่นะสิปัญหาใหญ่เลยล่ะ เอาล่ะมีใครพร้อมที่จะไปตามหาสายลับทีมแดงบ้างข้างหลังนายไงฮะ
อ้าว
แม่ดอกไม้น้อยของฉัน